ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາບອກວິທີເຮັດໃຫ້ຄອມໄວຂຶ້ນເນາະ ຄອມເຮົາໃຊ້ Windows สิบ เนาะ ตัวนี้เนาะ ใช้ Windows สิบ ເຮົາຊິໃຊ້ຢູ່ໃນຊຸດຄຳສັ່ງ ສີ່ ຫ້າ ອັນນີ້ເນາະ ຕົວເຮົາ mark ໄວ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ໂອເຄ ຕົວນີ້ເນາະ ຊິໃຊ້ຊຸດຄຳສັ່ງຕົວນີ້ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງວິທີການ ອ່າ ເຮັດກັນເລີຍເນາະ ເຂົ້າຄລິກຂວາໃສ່ This P C ເນາະ ແລ້ວກໍເຂົ້າ Property ແລ້ວເຂົ້າມາ Advanced Advanced System Setting เนาะ ກົດເຂົ້າໄປເລີຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາຊ່ອງ Advanced ນີ້ ຕໍ່ໄປເຂົ້າ ອ່າ Setting เนาะ ປົກກະຕິແລ້ວມັນຈະຕິກຢູ່ຕົວທຳອິດນີ້ເນາະ ຄັນເປັນແບບນີ້ແລ້ວມັນຈະເຮັດໃຫ້ອັນຄອມເຮົາຈະໜ່ວງເນາະ ມີແຕ່ໃຫ້ມາເລືອກຕາມນີ້ເລີຍເນາະ ຈະມີສາມອັນ ຕົວທຳອິດແມ່ນຕົວນີ້ເນາະ ແມ່ນກົດຕາມນີ້ເລີຍເນາະ ດຽວຊິເບິ່ງຕາມເມົາສ໌ເລີຍ ໂອເຄ ສາມອັນນີ້ແລ້ວກໍກົດ apply ແລ້ວກໍກົດໂອເຄ ແລ້ວກໍມາກົດ apply ອີກເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວກົດໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ຕົວນີ້ເປັນຂັ້ນຕອນພື້ນຖານເນາະ ຕົວ basic ດຽວມາເບິ່ງຕົວທີສອງເລີຍ ຕົວນີ້ມັນຈະເປັນໄຟລ໌ຂະຫຍະເນາະ ເປັນໄຟລ໌ຂີ້ເຫຍື້ອໃນໃນຄອມ ເຮົາກົດ Windows R เนาะ Windows ปุ่ม Windows บวกบวก R แล้วก็ພິມຕົວນີ້ເຂົ້າໄປເລີຍ ແລ້ວກົດໂອເຄໄປ ໂອເຄ ຂຶ້ນໜ້າຕ່າງນີ້ຂຶ້ນມາ ແມ່ນເຮົາກົດເລືອກທັງເບິດເລີຍເນາະ Control A เนาะ ແລ້ວກໍກົດ Shift ແລ້ວກໍກົດ Delete <coughs> ກົດ Continue ໄປເລີຍ ອໍຄັນເຫັນໜ້ານີ້ແຫຼະ ຕິກ ຕິກໃສ່ຕົວນີ້ແລ້ວກໍກົດ Skip ໂອເຄ ມັນຈະມີບາງອັນທີ່ມັນຍັງ run ຢູ່ເນາະ ມັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບໍ່ລົບກໍໄດ້ ໂອເຄ ຕົວທີສອງ ປົກກະຕິແລ້ວເຮົາຄັນເຮົາລົບແລ້ວມັນຊິມາຄ້າງຢູ່ແລ້ວຄັນເຮົາບໍ່ກົດ Shift Delete ຖ້າເຮົາກົດ Shift ແລ້ວກໍກົດ Delete ມັนจะบ่ได้มาค้างอยู่ไฟล์ขยะนี่เนาะ มันจะລົບອอกໄປເລີຍ ອ່າ ມາຕົວທີສອງກັນເລີຍ ກົດ Windows R ຄືເກົ່າແລ້ວກົດຕົວນີ້ເຂົ້າໄປເລີຍ ໂອເຄ ມາໜ້ານີ້ກໍເລືອກທັງເບິດຄືເກົ່າເນາະ ແລ້ວກໍ Shift Delete ແລ້ວກໍລົບເລີຍ Continue ไป โอเค หน้าต่างນີ້ກໍເຮັດຄືເກົ່າເນາະ ກົດ skip ໄປ ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ມາເບິ່ງຕົວຕໍ່ໄປບັດນີ້ ອ່າ copy ມາຄືເກົ່າເນາະ นะเฮ็ดคือเก่าเนาะตัวนี้เนาะ Copy มาวางแล้วก็ก็คือเอาตัวนี้ไม่น้อยเดียวเนาะ กด delete คือเก่า โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาสังเกตอยู่ใน Recycle Bin เนาะมันบ่ออกคันเรากด Shift เลยคันมันบ่มี มันบ่มีไฟล์ขยะอยู่ในนั้นเลยเนาะ มา Copy ตัวนี้เนาะบัดนี้ Copy ตัวนี้มาวางใส่ที่อยู่ที่นี่ แล้วก็กด Enter ไปเลย โอเค ตัวนี้ก็ลบเลยเนาะ ลบออกไปเลย โอเค อ่าตัวตัวนี้บัดนี้เราจะมาใส่อยู่ช่องค้นหาเนาะ มา search search เข้าสู่ช่องค้นหา โอเค กดเข้าไปเลยช่องเราจะเลือกช่อง C เนาะตัวนี้ <coughs> ตัวนี้แม่นให้ติดเฉพาะตัวที่เราอยากลบเนาะ ในกรณีนี้ อ่าเราสิติ๊กไปเลยเนาะเราสิลบออกไปเลย แล้วก็กดโอเคไปเลย ถ้าเบิ่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าต่างนะจังหน่อย ถ่ายมันดำเนินการเนาะถ่ายมันดำเนินการ ตัวนี้แม่นใช้เวลาโดนเดี๋ยวสิ speed คลิปไปเนาะฮอดตอนที่ว่ามันสำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวรายการตัวนี้เราสิปาไว้อยู่ลุ่มคลิปคือเก่าเนาะ โอเคฮอดนี้มันก็แล้วเลยเนาะกระบวนการมันจะปิดหน้าต่างไปแบบอัตโนมัติเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ เข้ามา Property ในคอมพิวเตอร์คือเก่า แล้วเข้ามา Device Manager เนาะ อืมบ่แม่นเนาะตัวนี้บ่แม่น เดี๋ยวเราต้องเข้าไปค้นหาอยู่แถบลุ่มนี้เนาะ เข้าไป search ไป อ่า Service เดี๋ยวเราสิไปปิด อ่า เดี๋ยวเราสิไปปิด Windows Update เนาะตัวนี้เนาะ ในกรณีที่ว่าเขาเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วก็มันจะอัปเดตอัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวเราสิไปปิดตัวนั้น มันก็มีส่วน มีส่วนที่ว่าเฮ็ดให้คอมเรามันช้าเนาะ เราเล่นเน็ตก็ช้า เล่นเน็ตส่งงานส่งไฟล์หยังก็ช้าเนาะ เดี๋ยวสิไปปิดตัวนี้ อ่า โอเคขึ้นมาแล้วเนาะ อันที่เรามากาเลื่อนหาเบิ่งเนาะ Windows Update อยู่ตัว W เนาะ W U W เนาะ Windows Update อ่ะโอเค เห็นแล้ว ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยเนาะ กดเข้า Disable Apply แล้วก็ กดเข้า Disable แล้วก็กด Stop เนาะ รอท่าหน่อยหนึ่ง โอเคแล้วก็กด Apply โอเค แล้วก็ปิดหน้าต่างไปเลย โอเค บัดนี้มาลองสังเกตเบิ่งคอมเนาะมันก็สิ ไวขึ้น ไวขึ้นกว่ากว่าก่อนที่เราจะเฮ็ดตัวนี้เนาะ อ่าก็สิประมาณนี้เนาะวิธี เฮ็ดให้คอมไวขึ้นเนาะ ถ้าไผมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามคือเก่าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ ทริคต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรมา ลงเป็นคลิปต่อไปเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ